ถูกใจพ่อจริงลูกเอ้ย นั่ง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  เออธนิตนันนะนะ บึ้มเลยเรานะ ลองดูใหม่อีกทีสิลูก แล้วมันอยู่นี่มาพักกับใครพักพักพักที่ไหนพัก
อยู่คนเดียวค่ะ
พอก็อยู่คนเดียวเลย พอว่ามาอยู่ด้วยกันดีกว่า แค่รถก็พอแล้วเอาแค่รถแค่รถก็พอ
ทำไมอาจารย์ไม่อาบให้อาจารย์
ไม่ต้องอาบเดี๋ยวเนื้อเองเปื่อยใครจะมาอาบน้ำมนต์ตอนช่วงหน้าฝนล่ะ
ถุงมีผ้าถุงมาเดี๋ยวจะมาถุงแป๊บผ้าถุง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไม่ต้อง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 
ไม่เป็นไรอาจารย์แป๊บเดียว
ไม่ต้อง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 เข้าไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องเข้าไป
โอ้อาจารย์
เล่นสิบสี่สิบห้า อย่าเล่นสิบสี่สิบห้านะแนนเลย ไม่รับรองความปลอดภัยเด้อ ไปรอด้านหน้านะ ไป
ฝากฝากฝากเบอร์ไว้กับไอ้บอยป่ะ
เออฝากเบอร์ไว้กับไอ้บอยนะ ฝากเบอร์ไว้กับไอ้บอยนะทีนี้ก็ค่าทองค่าเทอมฉลุย ค่าห้องค่าห้องก็สบายเลยอยู่เย็นเป็นสุขแล้วแนนเลยฝาก